ก่อนอื่นที่จะเปิดเลขรัฐบาลไทยคุณผู้ชมขา งวดนี้เราจะเล่นสีกันทุกคนนะคะเพจปลอมเพจใดๆทั้งสิ้นนะคะเตรียมตัวดูดคลิปเลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้แบบว่าประโยคแบบสั้นๆแล้วก็ท้ากับคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า งวดประจำวันที่16กรกฎาคมปี2567นี้ถ้าเลขที่จะให้ดังต่อไปนี้ไม่มา ขออนุญาตกลับไปเล่นสีเหมือนเดิมนะคะสีทาบ้าน นะคะแต่จะเป็นยี่ห้ออะไรช่างมันนะคะ
เราไม่ได้ค่าโฆษณา
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมาค่ะขอคนละหนึ่งสีนะคะใครชอบสีเขียวสีอะไรนะคะขอเว้นสีดำสักสีหนึ่งได้ไหมนะคะพอ
มันล้างยาก สีดำมันล้างยากจะเป็นมาก
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมานะคะถ้างวดวันที่16กรกฎาคมนี้เลขไม่เข้าจะเอาสีทั้งหมด3ถังใหญ่เทราดตัวเองเหมือนเดิมใครชอบสีอะไรเม้นมา เม้นสีไหนมากที่สุดสีนั้นจะเป็นสีที่โหวตเอามาทำ challenge ทำโทษตัวเองถ้าเลขไม่มาแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามั่นใจ 1,000,000%มากๆว่าสีไม่ได้กินซะหรอกค่ะ แต่กาได้อะไรเลยเหรอ
ก็ถ้วยนะคะถ้วยกับชามนะคะเอาไหม กิ้งนะคะ
กิ้ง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 นะคะขออนุญาตกิ้งกิ้งกิ้งเองก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันไม่มีกระดูกกระดิ่งอะไรเลย
ได้
นะคะ
หาชามให้นะคะ
6นะคะฟันที่เลข6 1,500 คนดูคุณผู้ชมขานะคะ ว่าคนดูเยอะจังเลยนะเตรียมน่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยเนาะนะคะ น่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยนะฮะ ฟันที่เลข6ถ้างวดนี้ไม่มีเลข6ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน นะคะ ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน3ถังใหญ่นะคะ มาขอถ้วยเคาะชามขอถ้วยเคาะชามตอนกลางค่ำกลางคืนมันไม่ได้นะ
โอ๊ยมันมีดอกขาผีน่ะ หาเสียเข้าหมด
นะคะ อ่ะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะทุกคนขา6ไม่มาสีทาบ้านเข้าแน่นอน 1,000,000%คำไหนคำนั้นไม่มีติดภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะ16เย็น4โมงเย็นถ้าไม่มี6แม้แต่ตัวเดียว2ตัวบน2ตัวล่างผ่านไปอีกไม่เกิน1ชั่วโมงได้เจอกันแน่นอนไลฟ์สดอาบสีวันที่16ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอค่ะนะฮะ ท่านพี่งวดนี้3ต้องแตก3ตัวต้องแตกนะเจ้าคะนะฮะ เจี๊ยบนี่ก็เริ่มจะไม่เต็มไม่อะไรนะเจี๊ยบนะ แฟนคลับนะเจี๊ยบนะมาท่านพงท่านพี่ใส่ เริ่มไปแล้วนะ
อาจารย์ก็ไปครึ่งนึงแล้วค่ะ
ยายเจี๊ยบก็ไม่ดูจะไม่เต็มบาทเต็มอะไรเลยนะ
อาจารย์กับลูกเพจก็ไม่ต่างกันนะ
แต่ละวันที่จะต้องเจอ FC แบบนี้เลยเนี่ย หรือยังไงคะยายเจี๊ยบแล้วมาท่านพงท่านพี่ท่านด่าอะไรใส่คะ
เริ่มมีขึ้นมีอะไรมา
เริ่มจะมีขึ้นมีอะไรมาท่านพี่ใส่แล้วนะโรคระบาดมาระบาดในเพจซะแล้วนะ แต่ละมื้อแต่ละเวนนะฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ นะคะมาท่านพงท่านพี่ใส่แล้วนะ อีมิจฉาชีพมาละเนี่ยบล็อกเลยค่ะนะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ นะคะแคปหน้าจอ ฟันที่รูดนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฟันที่รูด6ค่ะ ฟัน6นะคะ62นะคะ62 63และ65 62 63 65ตัวที่ขนลุกเข้าบ้านเลยและวัดดวงรวยไอติมนะคะยายมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะซื้อ lottery นะสักใบหนึ่งเนี้ยเอามาลุ้นรางวัลที่1พอได้ค่ากับคงกับข้าวกับปลาเผื่อถูก2ตัว พอเผื่อถูก2ตัวล่าง2ตัว2ตัวล่างเนาะเพราะ2ตัวบนมันไม่มีเนาะ มันจะต้องซื้อตัวไหนเอาแค่ตัวเดียวเน้นเน้นเน้นไปเลย นะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมานะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาคุณยายชื่อว่าคุณยายน้อยนะคะคุณยายน้อยถามมาแล้วเริ่มถามมาแล้วนะคะมีการโฟนอินเข้ามาแล้วนะคะลูกไอติมขายายจะซื้อเนี่ยยายมีอยู่80 บาท นะคะยายจะซื้ออะไรดี นะคะยายจะอยากถูกเลขนะคะได้พอนะคะข้าวสารอาหารแห้งมานะคะเอาไว้แบบค่าสัก2,000 บาทเพราะรางวัล2ตัวล่างนะมันรางวัลละ 2,000 บาทยายจะเอาตัวไหนดีนะคะยายไม่มีเงินที่จะซื้อยายน้อยถามมายายน้อยถามมาแล้วนะคะว่าจะซื้อตัวไหนเนี่ย26 23หรือ25ลูกเอ้ยนะคะจะไปซื้อ2 6 2 2 6 2 6 3 6 5เนี่ยมันก็ไม่มีเงินมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะไปซื้อ lottery สักใบหนึ่ง นะคะอัด65ค่ะยายน้อย นะคะ65ค่ะยายน้อยค่ะ อัด65หนักๆค่ะยายน้อย นะคะ65คือสวยงามมากนะคะคุณผู้ชมขาสวยจะไม่รู้จะสวยยังไงละนะคะ นี่นะคะ265 365 965นะคะอันนี้คือเป็นเสียงจากทางบ้านชื่อใหญ่น้อยถามมานะคะว่ามีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะซื้ออะไรนะคะซื้อ65ค่ะ ถ้า เลข6ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะคะเราไม่นับเลข9นะเราไม่นับเลข9เพราะเลข9คือเลข9นะคะเลข6คือเลข6นะคะโรงเรียนที่ไหนสอนคะคุณครูชื่ออะไรคะสอนว่า6กับ9ตัวเดียวกัน6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะลองนับดูดีๆ0 1 2 3 4 5 6เนี่ยเห็นไหม นะคะ6 7 8 9เห็นไหม9มันอยู่ข้างบนนู่นนะคะเพราะฉะนั้น 6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ถ้า6นะคะไม่มาแต่ถ้า9มาแทน ทำโทษตัวเองเท่านั้นนะคะสีทาบ้านลาดตัวเองเท่านั้นนะคะ65ต้องเข้า63ต้องมา62ต้องมี นะคะ แคปหน้าจอทุกคนค่ะสวยงามมากคุณผู้ชมนะคะ065ได้ไหมคะ จะซื้ออะไรก็ซื้อขอให้มี6กับอันนี้ขอให้มี6จะซื้ออะไรก็ซื้อไป จะเอา065 165 265ก็ซื้อไป เงินเรา นะคะเงินเรา เราอย่าไปขโมยเงินผัวมาซื้อนะคะถ้าจะเอาเงินผัวขอผัวดีๆ เดี๋ยวเบ้าตาเราจะเขียวถ้าหวยมันไม่มานะคะ เดี๋ยวเบ้าตาจะเขียวนะคะเดี๋ยวจะทะเลาะกันรักอะไรนะ3 บ้าน8 บ้านบ้านมันจะแตกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้า จะซื้อนะคะ65จะเอาเงินผัวมาซื้อ อาจารย์ไอติมขา หนูจะมีเกณฑ์ถูกหวยไหมถ้าหนูเอาเงินผัวมาซื้อ นะคะ มีเกณฑ์ค่ะถูกหวยมีเกณฑ์อยู่แล้วนะคะมีโอกาสถูกหวย แต่ถ้าหวยมันไม่มาเนี่ยก็มีโอกาส ถูกส้นต้อยผัวนะคะ <laughs> บอกมีผมแก้ผ้าเด้อนะคะเธอก็อยากจะเห็นหำฉันเนาะเธอนะคะเธอก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นเกย์เก้งเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดนะคะเธอก็อยากจะมาดูหำดูอะไรฉันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนะคะจะมาบอกว่าให้ฉันทำโทษด้วยการแก้ผ้ากี่ป่าหำไม่ได้ค่ะ นะคะเอาสีทาบ้านก็พอแรงพอแตงแล้วค่ะ นะฮะ อ่ะแคปหน้าจอคุณผู้ชมขามาบอกกันแล้วเดี๋ยวจะหาว่าบอกไม่ทันบอกที่หลังบอกหลังหวยออกเพิ่งมาบอกมาเจอมันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมนะคะหลังหวยโอ๊ยเสียดายจังเลยมาเจอคลิปนี้หลังหวยออกโอ๊ยหวยออกแล้วเพิ่งมาเจอนะคะ นะคะ เจอกันที่ไหนคือ บักฝ่านะ เจอกันที่ไหนคือเจอกันที่ไหนคือบักฝ่านะคะนะคะโอ้ยเพิ่งมาเจอ นะคะ หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอทำไมเพิ่งมาเจออย่างนี้นะคะหวยออกแล้วเพิ่งมาลงนะคะเจอกันเมื่อไหร่เจอกันที่ไหนปุ๊บเจอบักฝ่าเลยค่ะนะคะลงกลางหลังเลยค่ะนะฮะคนที่เม้นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่เห็นแล้วเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครพูดว่ามาเจอทีหลังหลังหวยออกเพิ่งมาลง นะคะเจอกันตรงปั๊มตบตรงปั๊มเจอกันในวัดตีในวัดค่ะนะฮะเจอกันที่ไหนตบที่นั่นค่ะใครมาคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มาเจอก่อนเป็นสักขีพ ญาณให้กับคนที่มาเจอทีหลังด้วยนะคะเพราะว่าเจอทีหลังแล้วมาชอบมาคอมเมนต์ว่า หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอหวยออกแล้วเพิ่งมาลงโอ๊ยแม่นจะตายอยู่แล้วแหละแม่นเนาะอย่างเงี้ยนะคะเจอในปั๊มตบในปั๊มนะคะไม่ออกนะคะ เจอหน้าห้องน้ำก็ตบหน้าห้องน้ำนะคะใครมาเม้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นเพียงแนวทางเพื่อไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นใครชอบตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแล้วตามคอมเมนต์เจอกันก็ตบนะคะ <laughs> โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นเพียงแนวทางนะมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมมีสติในการซื้อด้วยค่ำคืนนี้ลาไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ